เป็นสังเกตเพื่อท่านที่จะได้พิจารณารับทราบดังต่อไปนี้ จาตะ คุณแม่พิมพ์ผาภูมิ เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่ที่สาม ตำบลกกกุง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด คุณแม่พิมพ์ผาภูมิ เป็นบุตรธิดา ของคุณพ่อบุญมา คุณแม่นางพังอุยบร มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน ทั้งหมดสิบคน ดังนี้ หนึ่ง คุณแม่พิมพ์ผาภูมิ ผู้วายชน ผู้ใด ผู้ใดผู้สอง สอง คุณพ่อบุญเหลือ เสียชีวิตแล้ว สาม พ่อหลบไม่ หลบไม่ ที่สาม
สามคุณพ่ออ่อนจันทร์อุยบอน
นี่จะ
โอ้คุณพ่อคุณพ่อสุพรรณ
อ๋อ
คุณพ่อสุพรรณ
สาม คุณพ่อสุพรรณอุยบรเสียชีวิตไปแล้ว สี่ คุณพ่ออ่อนจันทร์อุยบรเสียชีวิตแล้ว ห้า คุณพ่อสุพรรณอุยบรเสียชีวิตแล้ว หก คุณแม่บัวผันอุยบร ประกอบอาชีพอยู่ที่กทม คุณพ่ออากาศอุยบรสมรสกับคุณแม่คมอุยบรประกอบอาชีพส่วนตัว มีครอบครัวอยู่ที่บ้านเหล่าหัวภูตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่ออดิศักดิ์อุยบรหรือไตเกตที่บ้านเรารู้จักเสียชีวิตแล้ว แปด คุณแม่เม็ดอุยบร สมรส กับคุณพ่อทรงกร บุญพันธ์ประกอบชีวิตอาชีพส่วนตัวมีครอบครัวอยู่ที่บ้านกกกุง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด เก้า คุณแม่ทองเสร็จอุยบร ประกอบอาชีพส่วนตัว มีครอบครัว อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา และสิบ คุณแม่สมพรอุยบร ประกอบอาชีพส่วนตัวมีครอบครัวอยู่ที่บ้านเหล่าหัวภูตำบลกกกุง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด การศึกษาคุณแม่พิมพ์ผาภูมิจบการศึกษาชั้นสูงสุดชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่วัดบ้านเหล่าหัวภู ชีวิตสมรสคุณแม่พิมพ์ผาภูมิ สมรสกับคุณพ่อทองดำผาภูมิ มีบุตรธิดาสี่คนดังนี้ หนึ่งคุณสมหมาย ผาภูมิ สมรสแล้วมีบุตรธิดา ร่วมกันสองคนประกอบอาชีพ ที่บ้านเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด สองนายบรรจงผาภูมิเสียชีวิตแล้ว สามนสจิราพรผาภูมิ มีครอบครัวอยู่ที่บ้านเหล่าหัวภู ตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด มีบุตรธิดาหนึ่งคนคือนส ชนทิชาผาภูมิ สี่นางวงเดือนจินจันทร์สมรสกับนายวินัยจินจันทร์ ประกอบอาชีพ และมีครอบครัวอยู่ที่บ้านเหล่าหัวภู มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนดังนี้ หนึ่งนสวิภาวันจินจันทร์ สอง นายยุทธนาจินจันทร์ สามนายพัชรพลจินจันทร์ ชีวิตการดำรงชีวิตคุณแม่พิมพ์ ผาภูมิเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขยันทำมาหากิน ทั้งงานบ้านงานส่วนรวม ในชุมชน อุปนิสัย มีน้ำใจโอบอ้อมอารี เป็นที่รักใคร่ไมตรี แก่คนรอบข้าง และในชุมชน ด้วยร่างกายและความขยันทำให้คุณแม่ ไม่เคยเจ็บป่วยมีโรคภัยเจ็บไข้ได้นอนโรงพยาบาลเลยสักครั้งนะครับ ต่อมาชีวิตของคุณแม่อายุคุณแม่ก็ได้มากขึ้นชีวิตเจ็บป่วยก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วย เมื่อเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะ อ่อนแรง ลูกๆได้พาคุณแม่ไปพบแพทย์ ที่โรงพยาบาลเมืองสวง โรงพยาบาลเมืองสวงได้ส่งคุณแม่ไปตรวจร่างกายต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด คุณหมอวินิจฉัยพบว่า คุณแม่ ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบ นอนรักษาโรค ที่โรงพยาบาล อาการดีขึ้นคุณหมอก็ให้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน ทำกายภาพบำบัด และไปพบแพทย์ทุกครั้งตามที่หมอนัด ระยะเวลาที่คุณแม่ ได้เจ็บป่วย ร่างกาย การรับประทานอาหารอ่อนๆได้ตลอดมาและได้พบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง แต่ร่างกายคุณแม่และอาการป่วย ของคุณแม่ทำให้คุณแม่อ่อนแรงโรยราลงทุกทุกวัน อาการ ไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุดกับโทรม ลงทุกวันทุกวัน โอ้อนิจจังสังขารอันไม่เที่ยง ในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิตภายใต้แสงพระอาทิตย์ จะหนีไม่พ้นความตาย ไปไม่ได้ได้สังขาร ร่างกายก็ร่วงโรย ไปตามกาลเวลา อายุไขเป็นธรรมดา ทุกขังอนิจจังเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ น ของวันที่หนึ่งมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่พิมพ์ผาภูมิ ก็ได้สิ้นลมหายใจ ไปอย่างสงบนิ่ง สุดที่จะยั้งชีวิต เอาไว้ไม่ได้ ท่ามกลางความอาลัยรัก ของลูกๆหลานๆเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุได้ เก้าสิบ ปี ครับต่อไปจะเป็นการอ่านกรไว้อะไรคุณแม่พิมพ์ผาภูมิโดยลูกสาวของคุณแม่นะครับคุณวงเดือนกินจันทร์ขอเรียนเชิญครับ
การพระคุณเจ้า เรียน ท่านประมวลพลอาสา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกกตูม ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ ดิฉันนางวงเดือนจีนจันทร์ เป็นบุตรสาวของคุณแม่พิมผาภูมิ เป็นตัวแทนลูกๆหลานๆและญาติพี่น้อง ขอนำเรียนคำกลอนไว้อาลัยคุณแม่ดังต่อไปนี้ค่ะ มกราฟ้าลิขิต หนึ่งชีวิตอาลัยแสง แม่ของลูกจากไปสู่ดินแดน
วิมานแมนสวงสวรรค์อันแสนไกล ชีพของแม่ ดับ ลับไปในคราวนี้ เปรียบเหมือนมีเมฆดำคลุมฟ้าใส ตัวของลูกเหมือนดังถูกควักดวงใจ หยาดน้ำใส ไหลนองหน้า แสนอารุณขอบพระคุณค่ะ
นั่นก็คือเป็นคำกรคำไว้อาลัยจาก ใจของลูกๆหลานๆคุณแม่พิมพ์ผาภูมินะครับ ครับลำดับถัดไปทางท่านเจ้าภาพ ได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจากท่าน ประมวลพลอาสานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกกกุง ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมผ้าไตรมหาบังสกุล ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ก็ขอเรียนเชิญผู้เชิญผ้าไตร มหาบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญนายประมวลพลอาสานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกกกุงเป็นผู้วางผ้ามหาบังสกุลขอกราบเรียนเชิญครับ